รอกจะเป็นรอกหยดน้ำ Shimano slx ครับ ตัวนี้ผมใช้ออกทริปประจำ นี่มันสังเกตจะมีเสียงนะครับฟังเสียง น็อต ระวังหน่อยนะครับ ดูครับ สกปรกมาก คราบน้ำยังไม่แห้งนะครับ สวัสดีครับ พบกับช่องสบายสบายสไตล์ตาแก่นะครับวันนี้ มีสาระนิดนึงพูดเป็น ภาษากลางนะ นี่ จะมาทำความสะอาดรอกกันนะครับ รอกจะเป็นรอกหยดน้ำ Shimano slx ครับผมตัวนี้ผมใช้ออกทริปประจำ นี่มันสังเกตจะมีเสียงนะครับฟังเสียง เราจะมาทำความสะอาดกันครับถามว่าทำต้องทำความสะอาดช่วงไหนเวลาไหนนะครับ ดูที่การ ใช้งานของเราครับใช้นานหนักไหมบ่อยไหม ก็ประมาณ เดือนสองเดือน ถ้าใช้งานหนักก็ล้างนะครับ สองก็คือ ฟังเสียงครับ เสียงผิดปกติไปจากที่เราเคยใช้หรือมีเสียงดังแกรกแกรกอย่างเงี้ยอย่างในคลิปตัวเนี้ย ก็ล้างแล้วก็จะลมน้ำมัน ไม่เชิงล้างครับทำความสะอาด สามมือประเภทการใช้งานของเราเลยถ้าเป็นงานใต้น้ำอย่างพวกเท็กซัสพวกกะหรี่อย่างเงี้ย ก็ มันล้างหน่อยเพราะมันจะมี สารพีอิมจะอุ้มน้ำนะครับ มันต้องมีละอองน้ำเข้าไปมั่ง เดี๋ยวจะทำการลื้อรอกนะครับ อุปกรณ์ก็มี ไขควงครับ ไขควงแฉก ประแจเบอร์สิบนะครับ ก็เป็น น้ำเปล่าผสมน้ำยาล้างจานครับ ทิชชู่ไว้ซับ เช็ดเครื่องเช็ดคราบสกปรกครับแล้วก็ cotton bud สำหรับ cotton bud ครับสำหรับไอ้พวกงานเล็กๆช่างเล็กๆนะครับ นะครับ เริ่มแรกก็ คลาย น็อต ระวังหน่อยนะครับ น็อตขันยึดแขน เนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ก็วางไว้ ว่าเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ นะครับเบอร์สิบ ตัวนี้จะมีแผ่นปิด ตรงสตาร์เด็กนี่ ต้องระวังเลยนะครับ นี่ นั่นแหละกล้อง มันจะมีหมุดตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ทำเสียงเวลาหมุนเราจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ อย่าให้หายไปดังขาดนะครับตัวนี้ แยกไว้ครับ ต่อไปก็ เอา เอาอะไรชิ้นไหนออกจำให้ดีนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นสปริงกดเบรก จะมีหงายกับคว่ำนะครับ มีหงายกับคว่ำ ก็คลายเนาะ จะมีสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม กับสี่ จำดีๆ ก็แกะครับ ต้องระวังนะครับดูครับ สกปรกมาก คราบน้ำยังไม่แห้งนะครับคราบน้ำมันคราบน้ำมัน เป็นเฟืองครับ คราบโอ้ ดูครับ
เริ่มมาเลย ถนน ดำมาก
ครับ ครับ มาทำความสะอาดกันเลยครับ
ครับ จุ่มน้ำยาล้างจานกับน้ำนะครับ ไม่ต้องมากนะครับ ซับๆพอ ครับน้ำมัน ดูเบรกโอ้โห น้ำเต็มแล้วเปื้อนมากนะครับ นี่คือผ้าเบรก ห้ากิโลนะครับมัน แล้วก็วาง น้ำเต็มเลยครับ น้ำเลย
อันนี้จะเป็น ตัวนี้จะเป็นลูกปืนวันเวนะฮะ น้ำมันไม่ต้อง มากนะครับทำความสะอาดก็ ใช้คัตเติ้ลบัดครับ เช็ดรอบๆ ปั่นดูครับครับ แล้วก็เช็ดรอบนอก นี่ตรงตัวปรับฟรีสปูลนี่ อันนี้จะมีลูกปืนด้วยนะฮะ อันนี้ไม่ทำความสะอาดก็ได้ นี่ เราก็หยอดน้ำมันทีหลังนะครับ ไปประกอบ เราจะมาแกน เฟืองทองเหลืองตรงนี้นะฮะ จะมีถ้วยรองน้ำมันอยู่ตรงนี้ แกะด้วยครับ น็อตตัวเล็กมากนะครับ ต้องระวังอย่าให้หาย นะครับแล้วโยกนิดนึง นี่ครับจะมีถ้วยตรงนี้ น้ำเข้าเต็มเลยครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้ไม่ได้ลอกละเอียดล้างละเอียดนะครับ รอกตัวนี้ แล้วก็แค่ลื้อออกแล้วก็ชโลมน้ำมันทำความสะอาดนิดหน่อย นี้ก็พอแล้วครับสำหรับรอกตัวนี้ ถ้าเป็นงานทะเลก็อีกแบบหนึ่งนะฮะผมก็ไม่ รู้สันทัดเท่าไหร่ไอ้พวก ล้างเกี่ยวกับรอกทะเลอย่างนี้นะ ทำความสะอาดทุกชิ้นทุกชิ้นเลยครับ วิดีโออาจจะยาวนิดนึงนะฮะ สะอาดทั้งหมด อ่ะเสร็จแล้วครับ ทีนี้มาดู การประกอบครับทีนี้ จะประกอบประกอบเข้าทีละชิ้น อันนี้จะเป็นน้ำมันที่แถมมากับรอกตอนเราซื้อที่แรกนะครับของชิมาโน่นะครับ หยอดน้ำมันเข้าไป ครับสองหยดพอแล้วก็เอาเฟืองตัวนี้ตั้งลงไป นี่นะครับ แล้วก็ เฟืองปลด พีสปูนะครับใส่เข้าไป ตามขั้นตอนนะครับ กับแผ่นรอง ต้องใช้ความ จำกับละเอียดนิดนึงที่แรกๆก็จะ ลงไป ก็เฟืองใหญ่ สปริงครับ สำหรับไป ลูกปืนวันเวตัวนี้นะฮะ ชโลมพอครับนิดหน่อย พอมีคราบน้ำมัน เกลี่ยน้ำมันครับ ให้มัน ลูกปืน อันนี้เป็นบูทนะครับ ใส่ลงไป ฝาประกบเบรก ก็บูทครับ แล้วก็ประกบ เนี่ย ก็ยึดน็อตกลับคืน สังเกตให้ดีนะครับอย่าใส่ผิด
นั่งเสร็จแล้วเราก็ประกอบเข้าไป จริงมันไม่ได้ยากครับแต่ต้องอาศัยความจำไปอย่าง
ขนาด จะมีตัวยาวกับตัวสั้นนะครับอย่าใส่ผิดนะฮะ ข้างหน้าคือตัวสั้นนะครับ แล้วก็ตัวยาว ครับ นี่เยอะปืนตรงนี้ครับ แล้วก็ ปรับคอนสปูลลงไป เดี๋ยวเขาไปตั้งที่หลังครับ ก็ใส่เบรกเห็นไหมครับเบรก จะมีสองแผ่น สปริงกดเบรก ตัวแรกยังไงนะครับ ตัวที่สองฟั่ม แล้วก็จะมี แผ่นทองเหลืองรองนะฮะ ใส่ลงไป นี่ก็ขันลงไปครับ อย่าเพิ่งแน่นนะปรับที่หลังเบรกเลย อ่า ก็ใส่สปริงลงไป ตรงนี้ระวังด้วยนะครับ มันเด้งขึ้นมานี่หายเลยนะไอ้ตัวนี้ เสียงแก๊กๆนี่ ก็แผ่นนี่จะไม่ร่องในตรงนี้สำหรับรองรับ ไม่รู้จะ โฟกัสหรือเปล่าแล้วกล้องนี่ ไปครับ นี่ซ้ายกดลงไปครับ ลงเหลี่ยม ก็แขนครับกดลงไป นี่ครับ ล็อกแขนได้เลย อันนี้จะเป็นเกลียวซ้ายนะครับ จะให้ปีนเกลียวไปนะครับเพราะไอ้แกนตัวนี้จะเป็นทองเหลือง ฝากล็อก น็อตครับ ขันเข้านิดนึง ครับแล้วก็ล็อก เสร็จแล้วครับ ฟังเสียงกัน นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบเรียบร้อย น้ำมัน นี่ครับไอ้ตัวนี้ก็มีลูกปืนนะตรงฟ้ากลับเลย ปรับ ตอบหน่วงนี่ อย่าลงไป วิธีปรับฟรีสปูลนะครับปรับเบรก กดสปูลไว้ถ้าหมุนได้ก็ปรับเข้าไปอีก เอาพอพอเหนืดๆนะครับ อ่ะโอเคเราก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ ประโยชน์ของการล้างรอกนี่ก็คือบำรุงรักษาเราต้องบำรุงรักษานะครับของ ชอบของรักของเรา ต้องบำรุงรักษา มันก็จะอยู่กับเราได้ไปนานๆนะครับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์หรือ ถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณครับที่รับชม